ในคลิปนี้ผมกับน้องได้กลับมาคฤหาสน์หลังเดิม เนื่องจากเงินที่เอาไปนั้นไม่พอ มาดูกันสิว่าผมกับน้องจะเจอกับเจ้าสิ่งนั้นอีกหรือเปล่า ได้ไหม
U R E H T
อืม
ไม่ได้
U R E H T
ทุกคนเนาะ
อืม อ๋อ มันต้องมีกุญแจก่อนเหรอ นี่ไงปึ๊กนี่ไงกุญแจหมดเติมกุญแจ
โคตรเลย
มา P C P H Q
E C P H
H Q
Q
เออ
โอ้หมากะหมามันเป็นหมา
ไม่รู้ไม่ใช่หมา
โอ้
ก็ปกติไง
ไม่เหรอ
เออ
อ๋ออ๋อคนละแมป ว่ะ
follow me
ไปไปไป
เดี๋ยวเราหาคนละห้องเลย เออแต่เราจะอยู่ใกล้ๆกัน อะไร
อะไรยังอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ย เรื่อยเรื่อย
หาห้องนั้นแล้วนะ มาแล้ว เอาตำรวจทัน
โอ้
มันวิ่งเร็วไหมอ่ะโอ้เร็วมากดู
โอ้โอ้ยอย่าไปตันไปแล้วต้องวิ่งระมัด
เราวิ่งหนีไม่ทันหรอก
น้องน้องระมัดระวังวันนี้อ่ะ เดี๋ยวปุ่มไปเก็บสาม ไปเก็บไปยัง
ออกมา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
อยู่ไหนพี่
มันขึ้นไปชั้นบน เฮ้ย มันลงไปชั้นล่าง มันลงไปชั้นล่าง ดูผีดิ
มีสามอัน เออเดี๋ยว
ผมกำลังขึ้นมา
กำลังขึ้นมา
เดี๋ยวรอมันก่อน
เออ
มันขึ้นไปบนเหรอ ลองกดดูดิ
ใช่ไปลุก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 
มันลุ่มไปล่าง
ยังน้อยเขาไม่วิ่งเขากับพอหนีทันอะ แต่อย่าวิ่งสู้ก็เหมือนกับมันระยะไกลนะ
อืม มาแล้วไม่
พี่มีกี่อัน
มีอยู่สอง
โอเค
อืมมันได้คนอันเลย มันได้เลย ถึงต้องเก็บไปแล้วซุกก็มีอยู่
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
มันอยู่ชั้นไหน
เออกำลังจะขึ้นไป มันอยู่จักกลาง
อ๋ออยู่ชั้นกลาง รีบหาก่อน
เอาเอาขวากัน
อืมมาขอด้วยกันนะ ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน รีบหาเลยรีบหาเลยรีบหาเลย
ตกใจ ปีกลับไปปีกลับไป เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา อดอืด มาไหม
หลบก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดชั้นล่างเคลียร์ก็สบายแล้ว
ยังเนาะยังกะกี้ยังไม่ได้ไปสุดเลย
ใช่ ที่เหลือก็ต้องไปชั้นบน
เหลือในห้องอะเบรกกุญแจมาจากไหนอะ
น่าจะอยู่ชั้นสองว่ะ
เหงา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเร็วว่าสมควรเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ย เอ๊ะแค่นี้สายตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ไปแล้วลองกดดิ
อยู่ชั้นกลาง
โอ้โห
อยู่ที่บันได แล้วก็กลับมา
รอก่อน
ปีอย่าไปพ่อมบวกเลยปีอย่าบอกดองเลย
ชั้นบน ไป
เดี๋ยวเนี่ยนะ
วิ่งละ รอด
โอ้ยโอเคโอเค
รอให้มันลงแค่
โอ้สุดตัว โอ้โหเรื่องอยู่ตรงนี้เลย
รอให้มันลงเราจะได้ขึ้นชั้นบน
เมื่อก่อนมีมีหยอเหรอ
ไม่มีนะ
อ๋อเหรอ มันอยู่ไหน
ชั้นไหนกดดู
มันอยู่ชั้นล่างไปไปพี่ไป
ชั้นล่างชั้นล่างขึ้นบน เร็วชั้นล่างมันแคบมันวนแป๊บเดียวแหละมันเร็ว
โอ้โหโคตรอืดโอ้โห มันจะชิวอีกเนาะ
ตรงไปก่อน เข้าห้องน้ำ
โอ้โหต้องเข้าขวาพี่
เออเยี่ยมเข้าคนจุดก็ได้ มาแล้ว ไม่มีไฟแล้วกระพริบได้ไงอ่ะ <laughs> จำดับไฟไปแล้วอ่ะ
ก็
ไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวน้องดูไหม
โซโซเข้าอีกห้องใช่ไหมเดินออกมาดิ โอเค อุ้ย
พี่กลับไปพี่
ไหล
อะไรเลยอ่ะ
ไหล
มึงกี้มันขึ้นวิ่งขึ้นน่องไงมันไม่กลัว
โอ้มันเร็วมากลงไปแล้วลงไปแล้วเร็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 ว
เก็บตู้เซฟปิตู้เซฟ
รีบตามมา
เฮ้ยนี่เดียวนี่เดียวพี่
ชั้นกลางเราก็เก็บครบแล้วนี่
ไม่มันน่าจะเหลืออยู่บางอันอะ มีในห้องอันไหนมันต้องที่กุญแจนะพี่ เห็นเนาะมันมีห้อง
นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่
ไหน
นี่ใคร เด็กผู้หญิง ไอ้ไอ้รูปนั่นน่ะ เด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงผู้ใหญ่
เออ
แล้วผู้ชายผู้ใหญ่แล้วก็เด็กผู้ชายจำไว้จำไว้
เออ เด็กหญิง เด็กหญิง ใหญ่หญิงใจ ใจใหญ่ เด็ก
โอ้เมื่อเราจะขึ้นมาว่ะ
เด็กใจ โอ้เดี๋ยวกันรอกันมีเครื่องกลางเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่สองต้องกดอัน มาแล้ว
ขึ้นไปชั้นนี้อ่ะ
มันจะลง แหมห้องเราเปลี่ยนห้องเขายังไม่ได้เก็บเลยนะ ห้องข้างๆเนี่ยมีอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดู
ลองไปหน่อย
ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ห้องอะไรอ่ะ ฉันอะไร
ทีนี้ที่นี้
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
รู้สึกเลยอาจจะจะหายใจไม่ออก เนี่ย
โซนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องเดิมพี่
มันอยู่ไหนแล้วเรามีคนโอ้ยโซนมีตั้งเยอะอ่ะกดดิ
มันกลับมาขึ้นมาจันทร์
โอ้ชั้นเราอีก เราเราไปก่อน
เปียขึ้นมาพี่
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงผู้หญิงผู้ชาย
หญิงหญิงน้อยหญิงใหญ่ใจใหญ่ใจน้อย
เออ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 ใช่ใช่ใช่หญิงเล็กหญิงใหญ่ชายใหญ่ชายเล็ก
เออ
ลงไปแล้ว
มานะรู้หรือยัง พี่บอกว่าปะ
ลงไปแล้ว
<laughs> ลงตรงไหน
อ้อ
ลงตรงไหน เข้ามาได้ก่อน
น่าจะได้นะไม่รู้เหมือนกันตรงนี้
แต่มันมีความสามารถอย่างเขาเราของวับได้
ไปแล้วป่ะลองกดดูดิ เฮ้ยเร็ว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 
จันลงพี่ วับวับวับ
วาร์ปที่อะไร
เอ้าว่าปะ
ไม่วาร์ป เดินออกมาแล้วออกขวา
เนี่ยเดินทางไป ชิบหายละ ทันปะวะ
เฮ้ย
ชิบหายต้องกลับละ
กลับไปที่เดิม
ต้องกลับ
กลับไปที่เดิมอู้อู้
โอ้ย
อุ้ย
น้องกดพูดไปแล้วอ่ะน้องกลัว
ก็มุดไปแล้ว เฮ้ยอายแต่ไม่มีแล้วด้วย
เนี่ย
วาร์ปแล้วกันวาร์ปแล้วกัน
น้องดูก่อนไหม
เฮ้ยต้องวาร์ปมาชั้นสอง โซล่า
โอ้จะชั้นล่างเลยอ่ะ
มันอยู่ชั้นตอมมันอยู่ชั้นตอมมันอยู่ชั้นตอม
ชั้นสองเหรอน้องดูเช็ค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
มันมันจะมีห้องห้องกุญแจมันอ่ะกุญแจ
ระวังด้วย
นี่น้องปากกล้าเดินแล้วอ่ะ
กลับไปที่เดิมดิ
เดี๋ยวน้องขึ้นได้หานะ
อืม อยู่ชั้นตอมอ่ะ
มาชั้นลง มันมีความสามารถอะไรว่าสั้นได้ขนาดนี้ แต่มันแบบพังมันแบบเปิดประตูเข้ามา
พลัง
รอรอรอแล้วรอไหม
ได้ อย่าเบียดกันมันเบียดกันอยู่เนี่ย อู้อู้เร็วมาก
ไม่เห็นเหรอ
เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
เห็นเหรอ เออได้
มันไหลลงมาเลย
ไปไหนแล้ว ใช่หลุมแล้วมั้ง
ชั้นชั้นล่างเราหาหมดแล้วเหรอ
มันไม่ใช่ล่างเดี๋ยวจะมาชั้นบน เห็นไหม
น่าจะลงไปชั้นล่างปะ
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
อู้ อู้โอโซน
ขอโทษไอ้เหี้ยรอด ติ๊กเกอร์กลางก็ไม่ กลางก็ไม่เลยกา
เออ กุญแจหมดเดี๋ยวขอเรียกกุญแจก่อน
เสียดายเนี่ย
นะต่อมีแล้ว ทำไม
น้องเผลอไปกดอ่ะโอ้น้องได้แฮมเบอร์เกอร์
ว่าจะลองเล่นแบบต่อสู้กับโซน
เออลองดูดิ
เอาไหม ต่อสู้เล่นยากไหมเนี่ย มา
ฮัลโหล
อ๋อต่อสู้คือเราต้องแข่งกันนะโซน ว่าใครหาได้เยอะกว่ากัน ว่าใครหาได้ครบก่อนหรือเปล่า โอ้ยช่วยกันหายากว่ายากแล้วอ่ะ ไม่ต้องมานี่อีก
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวน้องสตันอยู่โอ้ยเอออีกละ รอน้องก่อนสิ
แต่ดรอปเกลื่อนเลยอ่ะ
ไอ้ยาไข่ไม่ได้เป็นว่าตอนนี้ มาแล้ว ตะกี้นอกจากอันนี้นะ ตะกี้นอกจากเข้าประตูตันแล้วนะแต่ทำไมมันยังนั่นน้องได้อยู่
บอกไม่ทันเอาตอนยังเห็นโซนอยู่นอกอยู่เลย
อ๋อ
แล้วแต่เน็ตด้วยมั้ง
เฮ้ย เหรียญเอ้ยอะไรอ่ะ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไหลเลยไหลไหลจนต้นมันเลยอ่ะ เดี๋ยว
โอเค
ต้องเจอคนดีแล้วอ่ะ
เออ
ยากเลย
Just relax, calm down and take it easy. Everything will be okay. Yeah, sure.